สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube บองดำดั้มแต่ง Indy นะครับ วันนี้จะไปงานแต่งที่อำเภอโนนนารายณ์นะครับ พอดีจอดรอ คนที่จะมาขึ้นรถด้วยที่อำเภอ จอมพระนะครับ ที่ปั๊มปตท มาเจอสองคันนี้ครับ เด็กก้าเขียวกับเด็กก้าน่าจะสีม่วงหรือสีน้ำเงินสีม่วงหรือสีชมพูผมไม่แน่ใจนะเพราะมันเป็นช่วงโปรเบลโปรเบลมองไม่ชัดนี่ครับ ดั้มแต่งซิ่งแต่งรอครับ สุดจัดครับ ทีมงานนี้ เออ เบอร์มันกิมเตียนไหน ดูครับ ได้ข่าวว่าวันนี้จะพากันไปทำบุญอยู่ที่ บ้านบึง แต่ว่าผมติด งานแต่งก่อนถ้ากลับมาทันก็จะไป ร่วมงานด้วยนะ บอกว่าอยู่กับทีมงานเสี่ยอั๋นด้วย รอครับสองคันนี้ สุดครับสุด เพื่อนร่วมทางระหว่างทางนะครับ สติกเกอร์ YouTube ช่องดังๆก็สอแสบดาก ท็อปแท็บนะครับแล้วก็ รถดั้มซิ่งดินด่วนโอ้ รอครับรอ มาเติมน้ำมันครับจะไปร่วมงานบุญ เพื่อนระหว่างทางครับ ขอ Facebook กันไว้แล้ว เดี๋ยวจะมารีวิว ให้ชมอีกทีนะครับ ไปกันเยอะไหม ไปงานบุญกันเยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
หลายคันอยู่เนาะ
ครับ
โอ้โอ้ถ้ากลับมาทันเดี๋ยวจะแวะไปเด้อ <laughs> โอ้งานแต่งไกลมาก
โน่นนะครับ
มิตรภาพครับ สวยจริงๆครับ ดู จัดเต็มเลยคันนี้เครื่องเสียงบึ้มบึ้ม เอาเอาคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับเจอกันระหว่างทางก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวถ้าผมกลับจากงานแต่งทันก็จะแวะไปร่วมงานบุญไปดูรถดั้มแต่งซิ่งแต่งสวยของทีมงานเขาครับ
กลางก่อนวะ
โอ้ <laughs> กำลังจะแยกย้ายกันเจอรถแห่พอดีครับโอ้ ภูสิทธิ์ไปทางไหนเนาะเดี๋ยว
ไปอาจจะตั้งกัน
ไหนอะ ถามก่อน ไปแห่ไหนลูกพี่ สวัสดีครับไปแห่ไหนครับ
เราตู้
ท่าตู้บ่งานอะไร
งานแต่ง
งานแต่งโอ้ นึกว่าไปโนนารายด้วยนี่ <laughs> โอ้ไปงานแต่งครับท่าตูม โอ้สุดยอดครับ ระหว่างทางระหว่างทาง กะว่าจะจบคลิปแล้วนะ นี่ อือ โอ้นี่ท่านน้องตั้มเอาไปงานแห่นี่กระเตื้อฮิปเลยนะ ได้ฟังเสียงแล้วครับเคยได้ฟังเสียงแล้วไปแห่ที่วัดคันธารมวันนั้นโอ้กระเตื้อฮิปมากเลย ยอด ซุปเปอร์บิ๊ก ซุปเปอร์บิ๊ก ภูสิทธิ์นะครับ บริหารงานโดยเสี่ยสันมิวสิกออนทัวร์ จะนับ อ่ะเดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อแล้วครับ จบคลิปจริงๆแล้วแหละสวัสดีครับ